มีคำกล่าวขานถึงนาสุบาบาว่ามันเป็นภูตผีที่มีลักษณะคล้ายๆกับแม่มดชราหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ตัวเป็นสีม่วง ดวงหน้าก็คล้ายๆมะเขือยาว ที่มันก็มักจะมาปรากฏตัวหลอกหลอนผู้คนโดยไม่ตั้งใจอยู่ณภูเขาเออิ รอบๆบริเวณวัดเอนริยาคุซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของภูเขาเออิเลยเชียว แต่ก็เชื่อกันว่าถึงแม้นาสุบาบาจะมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่าชังออกปานนั้น ทว่ามันก็หาใช่ภูตผีที่ชั่วร้ายแต่ประการใดหรอกนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นาสุบาบาจะชอบซ่อนตัวอยู่ในห้องมืดๆที่อยู่รอบๆวัด หรืออาจจะมีเดินเตร่ๆไปมาบ้าง ที่บริเวณรอบๆภูเขาอันห่างไกลจากสายตาอันชอบเบื่อของหมู่มนุษย์ทั้งหลายแล อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเกิดเหตุร้ายภัยพิบัติขึ้นกับวัดเมื่อไรแล้วล่ะก็นะ นาสุบาบาเนี่ยก็จะทำการเตือนผู้คนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้นโดยการทำให้ระฆังของวัดเนี่ยมันได้ส่งเสียงร้องดังก้องกังวานงึงงังงึงงังขึ้นมาเลยล่ะ และถ้าหากว่ามีคนที่บังเอิญไปจะเอกับนาสุบาบากลางทางเข้า มันก็จะทำการทักทายผู้คนผู้นั้นด้วยรอยยิ้มที่กว้างสุดๆเชียว แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ล่วงหน้ามาก่อนเนี่ยนะ พอได้เห็นรอยยิ้มนั้นเข้า ก็อาจจะตกใจจนเป็นลมล้มพับไปเลยก็ได้ แต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เพราะนาสุบาบานั้นจะช่วยทำการแก้ไขให้ฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ในเวลาต่อมา พร้อมกับนำตัวส่งไปยังสถานที่อันปลอดภัยให้อีกด้วยนะ แม่ช่างดีจริงๆเชียว ต้นกำเนิดเดิมของนาสุบาบานั้นว่ากันว่านาสุบาบานั้นเคยเป็นถึงสตรีชั้นสูงที่มีชีวิตอยู่เมื่อหลายร้อยปีก่อน และก็ได้ทำการทำงานเป็นข้ารับใช้ในราชสำนักอีกด้วย แต่เผอิญว่านาสุบาบาดันไปก่อคดีฆาตกรรมเขาสินี่ โดยการแอบย่องไปฆ่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านชาวช่องเขา จากนั้นก็ลงมือกินเนื้อของพวกมันลงท้องไปด้วยอีกต่างหาก และผลแห่งบาปที่ได้กระทำลงไปนั้นมันก็ทำให้นาสุบาบาต้องคำสาปให้ตกนรกหมกไหม้หลังจากที่เสียชีวิตลง แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนั้นนาสุบาบาก็กลับตัวกลับใจรู้สึกสำนึกผิด และก็เฝ้าขอการอภัยโทษ ซึ่งนักบวชแห่งวัดเอนริยาคุท่านก็ได้อภัยบาปให้ ครั้นเมื่อเสียชีวิตลงแล้ว แม้ว่าร่างของนาสุบาบาจะร่วงหล่นลงสู่ขุมนรก แต่ดวงวิญญาณก็ยังคงวนๆเวียนๆอยู่บนภูเขาเออิ และด้วยความสำนึกในบุญคุณของนักบวช จึงทำให้นาสุบาบายังคงมาคอยช่วยเหลือเตือนผู้คนในวัด เมื่อยามเกิดภัยพิบัติขึ้นนั่นเองล่ะครับ มีตำนานเรื่องเล่าของนาสุบาบาที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งที่ก็ได้กล่าวไว้ว่าในปีคศหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งในขณะที่โอดะโนบุนากะได้ยกพวกเข้าโจมตีวัดเอ็นริยาคุและก็ได้จุดไฟเผาพระวิหารเสียวอดวายนั้น พวกนักบวชที่กำลังพากันหลบลี้หนีตาย พวกเขาก็ได้อ้างว่าได้เห็นหญิงชราผมเผ้ากระเซาะกระเซิงคนหนึ่งซึ่งวิ่งฝ่าเปลวเพลิงอันร้อนแรงตรงแนวเข้าไปตีระฆังของวัดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้รู้กันทั่วทั้งหุบเขาว่า เออตอนเนี้ยนะกำลังเกิดเหตุอันตรายร้ายแรงอยู่เด้อ รีบๆหนีกันไปโลด เรื่องราวทั้งหมดของนาสุบาบามันก็ได้จบลงแบบห้วนๆกุดๆอย่างนี้แหละครับซึ่งอันนี้แม้แต่ตัวข้าน้อยเองเนี่ยก็ยังเป็นงงๆอยู่เหมือนกันนะ อีหยังละวันเนี่ย เนาะ นายท่าน